สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้พบกับเกมหาเงินเข้า TrueMoney Wallet มาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว เล่นไพ่นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นสะสมคะแนนกันดีกว่านะครับซึ่งเป็นการสะสมเลเวลให้ถึงเลเวล10นะครับเพื่อจะได้รับอยู่ที่20 บาทนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับใครที่ดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับจะมีคำว่าเชิญเพื่อนตรงด้าน ขวามือบนสุดอยู่นะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมานะครับโดยตรงนะครับจะไม่เจอคำว่าเชิญเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับกดคลิกใต้ล่างคลิปนะครับจะมีการเชิญเพื่อนปุ่มเชิญเพื่อนโผล่ขึ้นมานั่นเองเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับกดคลิกคำว่าปุ่มเชิญเพื่อนได้เลยนะสำหรับปุ่มตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะเราจะมาเทสในคลิปหน้านะครับว่าเราจะสามารถปั๊มรหัสเชิญเพื่อนได้ไหมนะทุกคนสำหรับเกมนี้นั่นเองนะตัวเกมนะครับก็จะมีกติกาบอกไว้ว่าถ้าเราทำการเชิญเพื่อนนะ เพื่อนของคุณนะครับสะสมถึงเลเวล10นะครับเลเวล10นะก็จะได้รับอยู่ที่20 บาททุกคนเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะสำหรับใครที่จะทำลองดูนะครับนี่ก็จะเป็นการสะสมนะครับให้ครบเลเวล10จะได้รับอยู่ที่20 บาทแต่ถ้าเพื่อนของคุณนะครับคุณจะได้รับอยู่ที่ 100,000 คะแนนนั่นเองนะครับถ้าทำการล็อกอินผ่าน Facebook นะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนของเราเป็นยังไงนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้ยังไม่มีการบันทึกรางวัลนะครับส่วนการถอนจะอยู่ตรงนี้นะจะได้รับอยู่ที่50 บาทนะครับสำหรับการถอนแล้วก็300 บาทสำหรับการถอนออกมานั่นเองแต่ตอนนี้นะครับเรายังไม่มีรางวัลเงินสดนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมจะทำการกรอกรหัสเชิญเพื่อนเอาอันนี้ผมยังไม่เจอช่องกรอกรหัสเชิญเพื่อนนะ ยังไม่มีช่องรหัสเชิญเพื่อนเลยนะทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยจะมีโค้ดตรงนี้แต่จะไม่มีคำว่าโค้ดเชิญเพื่อนก็คือจะไม่มีช่องให้เพื่อนๆทำการกรอกนั่นเองนะครับจะมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะทุกคนปุ่มคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปวางให้เพื่อนของคุณได้นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับ การสุ่มฟรีนี่ตัวเกมนะครับมีระบบสุ่มฟรีด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะสามารถสุ่มโชคได้ไหมกดคลิกสุ่มโชคนะน่าเสียดายคุณได้รับรางวัลแล้วนะทุกคนเฮ้ย ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนตัวเกมนะครับสามารถขายชิปได้ด้วยนะทุกคนเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะนี่ก็จะเป็นชิปตรงนี้นะครับ 1M จะอยู่ที่ประมาณ12 บาทนะทุกคนถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับการสะสมของเราตอนนี้ผมสะสมไปแล้วอยู่ที่ 346,000 กว่าเหรียญนั่นเองเราจะต้องทำการสะสมให้ถึง 1M เลยอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านเหรียญนั่นเองนะใครที่อยากเล่นลองดูก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปซึ่งเป็นตัวเกมที่ผมมองว่าฟรีนะฮะสังเกตดูนะครับตรงโปรไฟล์นะทุกคนด้านซ้ายมือบนสุดซ้ายมือบนสุดนะจะมี เลเวลของเราที่ระบุอยู่นะนี่อยู่ตรงนี้นะก็คือเพื่อนๆจะต้องทำการสะสมให้ถึงเลเวล10นะครับถึงจะได้รับอยู่ที่ 20 บาทนะครับซึ่งเราจะทำใน EP ต่อไปนะทุกคนเราจะลองปั๊ม ID ลองดูนะทุกคนไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหมนะไม่รู้จะสามารถทำได้ไหมเฮ้ยแต่ตัวนี้มี ระบบขอพรด้วยนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาลองขอพรลองดูนะทุกคนสัก 50,000 เหรียญนะเดี๋ยวมาลองขอพรลองดูนะ จะได้ไหม ฟืบเฮ้ย3เท่าอ่ะทุกคน โอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆนะ อัญเชิญฟรีกดรับได้เลยเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ วันนี้เราได้ต้นทุนมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลองมาเล่นลองดูนะ โอ้โห 0.2 ก็ได้ 10,000 เหรียญไม่ค่อยคุ้มแล้ว <laughs> ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะก็ประมาณนี้ละกันนะทุกคนตัวเกมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายนะทุกคนถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายเลย เดี๋ยวเราสุ่มชิปกันก่อน สุ่มชิปมาแล้วนี่ก็จะสามารถเล่นได้นะ ตัวเกมนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะมีระบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีระบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ตัวเกมก็เราสามารถสุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะครับเป็นระบบสุ่มผจญภัยนั่นเองซึ่งเหรียญที่เราได้นะเราก็จะได้เหรียญมาฟรีๆนะทุกคน นี่สะสมไปเรื่อยๆนะ ได้ไหมโอ้โหเหลือ 100,000 กว่าเหรียญแล้ว เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเหรียญจะหมดแล้ว เหรียญจะหมดแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาลองดูนะแต่ผมลองหาดูแล้วไม่มีปุ่ม สำหรับการกรอกรหัสเชิญเพื่อนเลยนะแต่ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะเป็นการกรอกแลกรหัสอะไรก็ยังไม่ทราบนะทุกคนแต่การเชิญเพื่อนยังไม่เจอนะตัวที่เป็นการกรอกเชิญเพื่อนนะครับยังไม่มีนะแต่การรับทั่วไปมีอยู่ในนี้ก็จะได้รับพวกเพชรพวกอะไรต่างๆนะชิปเราก็ได้รับเหมือนกันนะครับ มีตัวไหนที่เราพอรับได้บ้างอะทุกคนที่เป็นฟรีๆนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้กันดีกว่านะ 100,000 เหรียญเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้กี่เท่า 0.2 ไหม โอ้โห 0.2 มาอีกแล้ว โอ้โหได้น้อยมากทุกคน อัญเชิญฟรีรอบละ 50,000 เหรียญแล้วกันนะทุกคน ได้ไหม เฮ้ย2เท่าเรามาแล้ว ก็ถือว่ายังพอได้อยู่นะยังพอได้อยู่ อันนี้เราก็ รับได้ด้วยนะ 1,000 ยังมีโอกาส คูณ1คูณ2อยู่นะ1เท่าเท่าไหร่เท่าเดิมไหมน่าจะเท่าเดิมนะ เท่าเดิมเหมือนเดิมนะ100,000 คะแนนลองดูนะ 0.2 ไหม เฮ้ย5เท่าทุกคนเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะเห็นไหม ก็ได้รับเหรียญมาแล้วนะใครที่อยากขายชิปก็สามารถขายได้ผมไม่รู้ว่าเราจะต้องทำการเติมไหมอันนี้ก็จะเป็นการขายชิปนั่นเองนะครับ 1M ต่อ 12 บาทนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆแต่การเชิญเพื่อนตรงนี้เราจะต้องมาเทสนะไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ไหมนะผมจะทำการปั๊มอีก1 ID โผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับใครที่จะทำลองดูก็ทำก่อนผมได้เลยผมจะทำการดาวน์โหลดแอปโคลนออกมานั่นเองนะทุกคนเพื่อจะทำการรับอยู่ที่ 20 บาทนะครับสำหรับใครที่จะทำลองดูก็ลองไปทำดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างนะเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ